ทุย โอเค สวัสดีครับคุณมาผม Boom Cf channel วันนี้คือ ผมก็ไปเจอหลายๆคนเลยนะ ที่ทำการทดลอง เอานมแบบใส่ช่องฟิตแล้วมันจะเป็นบิงซูอ่ะเออวันนี้ผมจะมาทำบิงซูราดนมกินนะ ดูว่ามันจะทำได้หรือเปล่า โอเค เดี๋ยวไป
Yeah.
เจอกันเลย สิ่งของที่ต้องเตรียมนั่นก็คือผมเพิ่งได้นม นมโรงเรียนมาประดิษฐ์ ผมนมเห็นไหมอะ นมนม เนี่ยนม นี่นมนมนมเห็นไหมสองกล่องนะสองกล่อง โอเคแล้วก็ นมข้น เดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีกว่า ครับสิ่งของที่เราต้องเตรียมก็คือ ถ้วย นม เซนเซอร์หน้านมเลยเซนเซอร์นมเลย แล้วก็นี่ไม่ใช่สปอนเซอร์นมข้นหรอก ที่เราแกะนมกันก่อน เราแกะนมกันก่อนนะครับทุกคน นี่ฮะ แกะนมเลย ใส่นมเลย เอากระจายกระจายเอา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  โอเค เนี่ย ก็นมข้นหวาน หยิบเลยกะเอาคนเดียว กะเอาคนเดียวครับนมข้นหวาน โอเคผมว่าประมาณนี้ก็พอแล้วมั้ง ไม่รู้นะ คนเราเราก็คนกันก่อน คนให้เอ่อ ไอ้นมข้นหวานแล้วก็นมมันเข้ากัน มา คนให้มันเข้ากัน ให้มันเข้ากันแล้วเราก็ชิมดูว่า มันหวานหรือยัง อืม หวานละ โอเค อืม เอาละ ความจริงเราต้องเตรียมถุงความจริงมันต้องมีถุงซิปแบ็กแต่ผมไม่มีไง ก็เลยต้องใช้แทนอันนี้แทน แล้วก็ตีถุงแล้วก็ใส่ถุงเลย มีถุงซิปแบ็กถุงซิปแบ็กครับไม่มีก็อย่างผมก็ได้ เอาให้มันเข้ากันก่อนนะครับทุกคน ทำไมต้องย่อตัวด้วย อืมประมาณเนี้ย นี่เราก็ใส่นมไปเลย อืม นี่นะ แล้วก็มัด จริงใครมีถุงซิปแบ็กก็ควรใช้ถุงนะแต่ผมไม่มีผมบอกแล้ว แล้วก็มัด ทำเป็นไหมเนี่ย แล้วก็มัดเลย โอเคมัดเสร็จแล้วแล้วเราก็ไปเช็ดช่องฟิตเลยครับทุกคน แล้วก็ใส่ไปเลยเนี่ยโอเคแค่นี้พอ เดี๋ยวไปเจอกันสองชั่วโมงนะสองชั่วโมง โอเคเดี๋ยวไปเจอกันเลย บ้าว โอเคครับตอนนี้ฝนก็ตก แรงมากด้วย ทำไมหนูใส่หมวกเหรอไปดูคลิปฉลองแบบ สามสิบคน ตอนนี้บิงบิงซูเราเกือบจะได้ที่แต่ยังไม่ได้ที่นะครับทุกคน ตอนนี้บิงซูเราเกือบได้ที่แล้วแต่ยังไม่ได้ที่ ตอนนี้บิงซูเรายังไม่ได้ที่ทุกคน น่าจะประมาณหกโมงทุ่มหนึ่งน่าจะได้นะบิงซูเราอะ ผมว่านะตอนนี้ฝนก็ตกหนัก บิงซูเดี๋ยวก็ บิงซูเดี๋ยวก็เอิมเดี๋ยว รอมันแข็งตัวสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับทุกคน ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่ม ไม่ต้องดูทรงผม ตัดผมมา บิงซูของเราน่าจะได้ที่แล้วมั้งครับทุกคน โอ้แข็งชิบหายเลยอะ คือ ผมนอนนะครับทุกคน สามชั่วโมงนี้ไปเถอะเดี๋ยวเราไปทุบกันเลย เพราะว่า เราอาจจะต้องทุบแหละ ไม่งั้นมันจะแข็ง อืมก็อาบน้ำอะไรเรียบร้อยแล้วนะ เชี่ยแตก เดี๋ยวไปเอาถ้วยมาถ้วย ใช่ ยึดแม่ลำว่ะ เฮ้ยอร่อยว่ะทุกคน อร่อยอร่อยอร่อยเลย อร่อยว่ะ ทุบไม่ อืมทุกคนน่ากินมากเลยอะ เดี๋ยวตัดเดี๋ยวคนอร่อยนะเนี่ยมันหวานดี ทำง่ายสุด อืมก็ หวานรสชาตินมแล้วก็หวานรสชาตินมข้นด้วยนะ อืม จริงๆถ้าเกิดมีผลไม้ให้เอาผลไม้แต่ผมไม่มีครับ อืม เป็นไงอืม อืม อร่อยหวานดี อืม มันก็เหมือน กินน้ำแข็งอะ แต่มันมีรสชาติไง มันก็เหมือนก็เป็นบิงซูนั่นแหละ อร่อยว่ะทุกคนสูตรนี้ทำได้จริง อร่อย มีแค่นม อืม อร่อย อร่อยว่ะ จริงๆผมทำ ผมทำขายได้เลยเนี่ย อ๋อ ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ อร่อย อืม ทุกคน ก็ใครชอบคลิปแบบนี้ก็ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยเห็นไหมฉลองสามสิบ สามสิบคน อืม อันนี้ชอบแบบให้ทำแบบ อะไรแบบนี้อีกนะ คอมเมนต์มากดแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งปิ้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 งให้ผมด้วยนะ โอเค ตอนนี้ก็ดึกแล้วแหละ เดี๋ยวจะ stream stream Free Fire โอเค เดี๋ยวไปเจอกัน คลิปหน้าเลยดีกว่านะ ว่าจะทำอะไรกินดี โอเค เดี๋ยวเจอกันเลย นุกกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปแล้ว ใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มตลกมุกฮานะครับ ให้ส่ง อะไรตลกตลกมานะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปนี้ตรงนี้เลยที่ขันใจก็อย่าลืมไปเข้ากันด้วยนะครับ ส่งคลิปมาด้วยแล้วผมจะได้ จะได้บอกว่าคะแนนมาคะแนนเท่าไหร่นะครับ